สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ในคลิปสั้นขยันทำ Ep สิบเก้า นะครับผม วันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้สกิลเสริมของอาชีพ Priest นะครับ ก็คือสกิล Redemptio นะครับ ก็คือสกิลที่เราจะยอมชุบเพื่อนในปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับ เป็นสกิลที่เมื่อเราชุบเพื่อนในปาร์ตี้ทั้งหมดแล้วเราจะตายนะครับ เพื่อนที่ชุบขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ เอช พี กลับมาครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งชุบเพื่อนได้มากค่า อี เอ็กซ์ พี ที่เสียมันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าเรามี อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น่ะ จะไม่สามารถใช้สกิลนี้ได้นะครับผม ส่วนวันนี้จะทำให้ดู แต่เรื่องการชุบอ่ะก็คงไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ไม่มีใคร on อยู่ ไม่ได้ไปเก็บเลเวลหรือมีคนตายนะครับ ก็เลยจะสาธิตให้ดูไม่ได้ ก็มาทำให้ดูสำหรับคนที่ยังเป็น Priest อยู่นะครับ มันจะเป็นสกิลชุบหมู่ขึ้นมามันก็ดีเหมือนกันเวลาเราไปตี้หลายคนอย่างเงี้ยครับ เวลาเพื่อนตายหลายๆคนและเรายังรอดอยู่ เราก็กดสกิล Redemptio ขึ้นมาแล้วก็จะชุบเพื่อนๆได้ทั้งหมดเลยนะครับในปาร์ตี้แหละ แต่เราก็จะตายนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ปาร์ตี้รอดแล้วก็ให้คนอื่นกลับมาชุบเราอีกทีหนึ่งนะ ถ้ายังไม่อยากกลับมาที่เมืองเพื่อไปที่ map ใหม่นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเสียเวลาใช่ไหมในการเก็บเลเวล ก็ประมาณนั้น ไป เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันว่าทำยังไงนะครับผม โดยเงื่อนไขนะครับ เราต้องมีสกิลชุบเลเวลหนึ่งและก็ต้องมี base job สี่สิบ ขึ้นไปนะครับผม ขั้นแรกก็ให้เราไปคุยกับ Sister Linus นะครับ ที่อยู่ในโบสถ์ที่เราเปลี่ยนอาชีพ Priest นั่นแหละครับผม และก็เตรียม Holy Water ไป สามสิบ อัน คือน้ำมนต์ แล้วก็ Blue Gemstone สามสิบ อัน ก็เตรียมเผื่อๆไปนิดนึงนะครับ เผื่อว่า quest มันคุยแล้วมันยังไม่สำเร็จในทีเดียวเนาะ ก็เตรียมไปสัก สี่สิบ อันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันในโบสถ์พร้อมกับคุยกับ เอ็น พี ซี Sister Linus เลยครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้คุยกับ Sister Linus ครับ
ข้อความนั้นก็คงจะไม่พอส่งจดหมายไปก็กลัวเธอจะรอนกพิราบก็ไม่ว่างคงไม่ทันขอโทรบอกเธอตรงนี้เลยละกันมาซื้อดอกไม้ดอกอะไรดอกจำปีก็ไม่มาดอกจำปา
เมื่อคุยจบ dialogue แรกก็คุยอีกครั้งหนึ่งครับ เลือกว่าข้าต้องการเรียนรู้ Redemptio ครับ
จะไม่ปล่อยมือเธออีก
เธอจะให้เราไปหา Blue Gemstone ยี่สิบ เออ เมื่อกี้ผมบอก สามสิบ ใช่ไหม ต้องเป็น ยี่สิบ นะครับ ผมพูดผิดขออภัยด้วยครับ แล้วก็ Holy Water สามสิบ อันครับ
จะไม่มองใครไม่มีใคร
ตอนนี้เรา assume ว่าเราหามาแล้ว เราก็คุยกับเขานะครับ
จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้ง
ให้เราทำการคุยไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวก็จะสำเร็จเองนะครับผม
มีแค่เธอตลอดไปแล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจาก
โอเค เมื่อมันมีแสงวิ้งวิ้งขึ้นมาแบบเมื่อกี้ ก็แสดงว่าเราสำเร็จแล้วนะครับ ในการเรียนรู้สกิล Redemptio นะครับผม คุยไปเรื่อยๆครับ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เขาก็จะเอาน้ำมนต์และ Blue Gemstone เราไปหมดแหละ ผมเมื่อกี้ผมคุยประมาณ สี่ถึงห้า รอบเอง ประมาณรอบที่หก เขาก็จะยกไปทั้งชุดเลยนะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าอันอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไม่นานครับ ก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับการทำสกิลเสริมของ Priest หรือ Bishop นะครับ ก็คือ Redemptio นะครับผม ก็ไม่มีใครอยู่ในปาร์ตี้นะครับ ก็ไม่แสดงผลอะไร โอเค วันนี้ถ้าใครดูมาถึงณตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม ถ้าใครชอบหรือถูกใจยังไง ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่หรือ live stream เราจะได้เข้ามาเจอเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม ถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปของผมต่างๆในช่องเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
มีกันเท่านั้นก็พอใจต่อจากนี้จะเป็นไงก็ไม่เป็นไร ฉันคนนี้